สนามยิงธนู
อุ้ยพวกเรามายิงธนูกันดีกว่าเช้าปิกนิกแล้ว
ใช่สิฉันต้องไปเดี๋ยวไปนิดแล้วสิ
น้องทุกคนคะอันนี้คืออะไรให้ทายนะคะจับเวลากันนะคะ5 4 3 2 1เฉลยค่ะอันนี้คือเป็นไฮไลท์แบบที่ปั๊มได้ด้วยนะคะเห็นไหมมันจะมีรอยปั๊มอย่างเงี้ย แบบลายยี่ห้อปาวานนะคะน้องๆไม่รู้วิธีการเปิดใช่ไหมวิธีการเปิดง่ายๆมากแค่เปิดตรงนี้ขึ้นมาก็หยิบสีได้ตามสะดวกแล้ว
ทุกคนอย่าพึ่งนะพวกเราจะมาเอาให้ดูก่อนอยู่ดีเพนกวินก็มา นี่เธอทำอะไรกันเหรอ
พวกเรากำลังฝึกธนูกันอยู่นะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอลองบ้างนะ
ให้สตรอเบอรี่เล่นให้ดูก่อนตาแรก
โอเคฉันว่าฉันต้องได้แน่นอนเลยตาแรก
พวกเราต้องแบ่งปันกันนะเพราะว่าเหมือนไม่เหมือนกลุ่มนู้นหรอกกลุ่มนู้นน่ะมันไม่ยอมแบ่งปันกันเลย
สตอรี่ก็เลยบอกว่าพวกเราเอากี่รอบดีอ่ะเพนกวินเขาอยากเล่นแล้วเนี่ย
เอาคนละหนึ่งตาก็พอแล้วมั้งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดเวลาการพักเราก็จะไปเรียนหนังสือกันต่อ
ถ้าไงนะคะขอยืนตรงนี้การฝึกซ้อมอันไก่โผลน
ยิงเลย
โอ้โหถึง561อีกแล้วว่ะ
ไม่ใช่นะถึงแค่195ใช่หรอนี่มันหนังสือกับ หัวกัดเอียงชัดๆถ้าเธอไม่รู้อ่ะ200ชัดเจนต่อไปนะเป็นเพนกวินบ้าเพนกวินเธอลองฝึกเล่นบ้าสิ
จริงด้วยแฮะ
เธอแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกพวกเราให้อภัยได้กันเพราะว่าเพื่อนกันต้องให้อภัยกัน
ถ้าเกิดกลุ่มนั้นถ้าเกิดใครทำไม่ผ่านล่ะ
กลุ่มแล้วมันก็จะว่าแบบตะหวาดเลยนะอยู่กลุ่มเราดีที่สุดนี่แหละพวกเราให้อภัยได้
ดูกลุ่มนั้นดิคนนั้นเขายิงธนูไม่เป็น
หือทำดีๆสิ <laughs> ฉันได้ยินเสียงแล้ว
ให้พี่ฉันจะยิงเองนะ นี่แหละ
ถึง20เองเธอก็สุดยอดแล้วนะเธอยิงตรงเป้าพอดีอยู่อ่ะ
มันจะเกือบเลข10แล้วเนี่ย <laughs> มันจะเกือบเลข10
ไม่เป็นไรหรอกเธอทำได้แน่นอนเชื่อมั่นนะคะ โอเคค่ะเราก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะสตรอเบอรี่มาเร็วจะจบคลิปกันแค่นี้นะวิธีการยิงธนูแบบง่ายๆจากพวกเรานะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe